สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะพาทุกท่านมารีวิวเจ้าเครื่อง อ่า recorder หรือว่าเครื่องอัดบันทึกนะครับอัดบันทึก จากอ่า device ต่างๆ หรือว่าจากเครื่องเล่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นตัวนี้เครื่องเล่นวิดีโอเทปนะครับ เราสามารถนำสัญญาณจากเครื่องเล่นวิดีโอเทปเรามาเข้าที่นี่ แล้วก็อัดบันทึกหรือว่า record ได้เลยนะครับ ก็ต่อสายออกมาปกติตัวนี้เป็นตัวมอนิเตอร์แล้วก็เป็นตัวอัดบันทึก หรือว่าเป็นตัว recorder ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ มีความพิเศษที่มันสามารถเสียบอ่า external เป็น ยู เอส บี ได้นะครับ เสียบ หน่วยความจำภายนอกหรือว่า ยู เอส บี นั่นเอง อันนี้ ยู เอส บี นะครับ นี่ครับเป็นของ SanDisk ผมเสียบเข้าไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อความสะดวกนะครับ ผมเสียบเข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถ อัดม้วนวิดีโอนะครับ จากม้วนวิดีโอนี้เป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ลงที่ อ่า ยู เอส บี หรือว่า Flash Drive ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปเสียบในคอมพิวเตอร์เรา หรือเสียบในโทรศัพท์มือถือสามารถอัปโหลดขึ้น YouTube ได้เลยนะครับ ไฟล์ต่างๆ จากม้วนวิดีโอแบบนี้ บางท่านนะครับ อาจจะมีม้วนวิดีโอแบบนี้ที่ถ่ายไว้เป็นงานแต่งงานในสมัยก่อนสมัยหนุ่มสาวที่เคยแต่งงานไว้หรืองานบวชหรืองานขึ้นบ้านใหม่ในสมัยก่อนนะครับ เมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วที่ยังไม่มีแผ่นนะครับ กล้องก็ต้องเป็นกล้องวิดีโอ แล้วก็เป็นม้วนวิดีโอแบบนี้นะครับ ถ่ายไว้นะครับ <coughs> ขออภัยก็ สามารถเอามา record นะครับ หรือว่า recorder ลงเครื่องนี้แล้วก็นี่ครับหน่วยความจำจะอยู่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมหน่วยความจำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ เราก็สามารถทำได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกท่านดูนะครับ เปิดเครื่องวิดีโอขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ ไอเปิดเจ้าเครื่องนี้นะครับ กดแช่ไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ แล้วมันก็จะติดนี่ครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ค่อยใส่ม้วนให้มัน หน้าจอหลักมาก่อนนะครับ นี่ครับมันจะบอกว่า external memory นะครับ เมื่อสักครู่นี้มันขึ้นเลยนะครับว่า external memory หมายความว่ามีการเสียบตัวนี้ไว้นะครับอ้าวผมจะเล่นม้วนจากตัวนี้แล้วก็ record ลงแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนตรงนี้มาที่ เอ วี in ก่อนนะครับ แล้วก็ปึ๊บ เอ วี in แล้วกด play ได้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเราทำการกด play นะครับ เมื่อกด play แบบนี้วิดีโอเล่นเราก็กด record ได้เลยนะครับ นี่มันเป็นสัญลักษณ์อ่าแฟลชไดรฟ์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราเสียเอากด record นะครับปึ๊บ อ่า นี่ครับ เมื่อเราทำการกด record นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือการ record ตัวเล็กๆ ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ในการ record ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ record ให้ดูนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ตอนนี้ record อยู่นะครับ ตอนนี้ record ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือการนำไฟล์ วิดีโอเทปนะครับ มาลงเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ ผ่านเจ้าเครื่องตัวนี้แหละครับ เครื่อง recorder ตัวนี้ ตัวนี้มันมีความพิเศษนะครับที่มันไม่ต้องเสียบ Memory Card แต่เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ เพราะเนื่องจากมันมีช่อง ยู เอส บี นะครับ เป็นช่องต่อ ยู เอส บี เลยนะครับ มันเพิ่มความสะดวกนะครับ เพราะเรา record ลง ยู เอส บี แล้วก็ถอด ยู เอส บี ออก เอาไปเสียบคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ หรือใครจะดัดแปลงไปเสียบกับโทรศัพท์มือถือ ก็ได้เลยเช่นกันนะครับ
By Italian prisoners during World War Two.
Record ไปสักครู่ก่อนนะครับ เอาละเมื่อทำการ record ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ stop record นะครับ ก็กดปุ่ม stop อ่าตรงนี้ได้ในมันก็ saving ไฟล์อยู่นะครับ มัน save ไฟล์อยู่อ่าทีนี้ เพื่อให้เห็นภาพกด stop ตรงนี้แล้วก็ eject เอาม้วนออกเลยนะครับ ผมจะลองเล่นไฟล์ที่มัน record ลงไปเมื่อสักครู่นี้นี่ครับเอาออกแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาปิดได้เลยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มาที่นี่แหละครับ มาที่เจ้าเครื่องนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ ตรงวิดีโอนะครับ นี่ครับก็กดปุ่มตกลงลงไปนี่ครับ มันจะเห็นไฟล์วิดีโอเราสามารถกดเล่นได้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่คือความสะดวกสบายของเจ้าเครื่อง Recorder ตัวนี้นะครับ นี่ครับเครื่องเล่นวิดีโอเนี่ยผมปิดแล้วนะครับ ไฟแดงๆแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ ม้วนก็ เอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ม้วนเอาออกมาแล้วนะครับนี่ไม่มีม้วนแล้วนะครับ นี่ครับมัน record ลงตรงนี้นะครับ นั่นก็คือความสะดวกสบายของเจ้าเครื่อง Recorder ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญ เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับแฟลชไดรฟ์เราสามารถ record ลงแฟลชไดรฟ์ตรงนี้ แล้วถอดแฟลชไดรฟ์ไปเสียบคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ นั่นก็คือความสะดวกสบายแล้วก็ง่ายสำหรับเจ้าเครื่องเล่น Recorder ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นการรีวิวเครื่อง Record นะครับหรือว่า Recorder นะครับเป็น Recorder Player นะครับแปลงไฟล์จากม้วนวีดีโอเทปเป็นดิจิตอลเพื่ออัปโหลดขึ้น YouTube หรือว่า Facebook ของท่านได้เลยนะครับ ตัวนี้สะดวกสบายมากๆนะครับ อ่ะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ